พี่โต้งเดินมาย้อนมาทางนู้นนะผมมาทางนี้ ไปต่อ ผมเดินมาไม่ถึงชั่วโมง ที่ถึง
แป๊บเดียว ไม่ยากไม่นานหรอกไอ้นั่น
เดินมาจาก
หมด
ขวด
ทาง
จัดแถวครับหนึ่ง
น้ำครับขวดน้ำขวดน้ำ
สองสาม
ขวดน้ำครับ
สี่
จะดิสมอลเลยนะครับ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10หมดจัดแถว
เคยล้างมือเคยตัดให้ นัก
นิ่ง ไหนของแรกหมูแรก
เราจะว่าไงรายงานอยู่ทางนี้ เอาที่ละมูลนะ
สองผสมกองตรง บรรยาวุธ ลูกเสือกองผสมพร้อมที่จะรับการทดสอบแล้วครับ เรียบอาวุธ ตามระเบียบพัก
น่าจะผิดทางน่าจะผิดทาง
ฐานเราเนี่ยต้องประทับใจเฮ้ยจัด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 ถ่ายรูปถ่ายรูปฐานเราถ่ายรูป เร็วจัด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 หันหน้าไปดูเร็ว
หมดเอา
ถ่ายรูป
ตรง จัดแถว
เราถ่ายออก